ตัวนี้พระราม แล้วตัวนั้นอะไรอ่ะ
ทับเหรอ
เอออะไรครับ
มันคือทับ
red สีอะไร
red สีแดง
Blue
blue สีน้ำเงิน
Sky blue
สีฟ้า
White
สีขาว
Pink
สีชมพู
Purple
แล้วก็สีม่วง
ใช่หรือเปล่า
ใช่ ทับของพระรามตัวเดียวตัวสีขาว
Black
Back of the hand
Black on the hand แปลว่าอะไร
หลังมือ
Brown สีอะไร
ตาสีน้ำตาล
Cream
ครีมสีครีม
Traffic light
สัญญาป้าจราจรสัญญาป้าและจอ
Bus stop
สัญญาจ้าและจาจาจา
Bus stop
ไปสอง ทำไม่ได้เลยอะ
Bus
รถไฟ
Bus
บัส รถบัส
ฮะ
บัสคือ บัส
รถอะไรครับรถที่นั่งไปหายายอ่ะ
บัสคือรถบัส
Train
เทรนรถไฟ
Airplane
แทนเครื่องบิน
Goat Boat
โบ๊ทเรือ
Ship
ship แปลว่า
Ship แปลว่าอะไร
ship แปลว่า เรือเหาะ
Expanded
Explain อธิบาย
อะไรนะ
Explain อธิบาย
Dangerous
การจุฬาอันตราย
Farmer
ฝ่ามือชาวนา
Cobra
งูเห่า
Inside
คือใช้ข้างใน
ข้างไร
ข้างใน
Sideway
ใช้เว ข้างในข้างนอก
Sideway
ให้เวทิศทาง
ข้างทาง
ข้างทาง
<laughs> Vixen
เชนแม่หมาจิ้งจอก
Carpenter
ช่างไม้
Burn
เดินเขา
Fire
พายไฟ
Hay
เดินทาง
Trap
แถบ แปลว่าก๊อกน้ำ
แล้วถ้า trap อีกอย่างหนึ่งล่ะ
แปลว่า ก๊อก ก๊อก
ที่วิกเซนโดนอ่ะ
วาง
ไม่ใช่กับดักเออใช่
กับดัก
ใช่ไหมที่วิกเซนโดนมันกับดักป่ะ ใช่ไหมครับคอบ้าล่ะ
พอป้า โดนงูเห่า
Spider
แมงมุมใช้สไปเดอร์
Gecko
นิโก้ตุ๊กแก
Lizard
ปีศาจจิ้งจก
Salamander
ซาลาแมนเดอร์ จิ้งจกน้ำ
คลิกคลิก
ชิค
ฮะ
จิ้งหรีด
Praying Mantis
ใจทำข้าว
Grasshopper
ปลาช็อปเปอร์ ปักกระแต
and
ไม้มด
Bat
แบบค้างคาว ตัวแป้สีอะไร
ฮะ
ตัวแป้สีอะไร
อะไรนะครับ
สีชมพู ตัวแบ้สีอะไร
Seahorse
สีทอสมาน้ำ
Eel
เอวปลาไหล
Ray
เลปลากระเบน
Whale
เร็วปลาวาฬ
Shark
ท้าปลาฉลาม
Angelfish
ปลาเซลฟิชปลาสิงสมุทร เชทำที่นอน
Dolphin
ปลาเชทำที่นอน
ครับ
ดอลฟินปลาโลมา
Dolphin นะ Sea
ซี
Sea แปลว่าอะไร
ซี ทะเล
Ocean
โอเชียนมหาสมุทร
Sky
สกาย ท้องฟ้า
Bird
เบิร์ดนก
Angel
เจ้าเทวดา
เทวดาอยู่ที่ไหนอ่ะ
สวรรค์นู้นดูสิ
อะไรนะ
สวรรค์นู้นดูสิ
อ้าวแล้วปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง หนึ่ง
โกทยะ
สอง
วะปะ
สาม
พัทยะ
สี่
มหานามะ
และห้า
อัสสชิ
รวมกันเป็นอะไร
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเขาทำอะไรกับ
ฮะ
นักบวชสิทธัตถะล่ะ เขาทำอะไร
เขา พากันล้ม เขาพากันหนี
หนีไป หนีนักบวชสิทธัตถะไปที่ไหนอ่ะ
อาอิสิตะมฤเทววัน
ป่าอิซีเลยนะ
อาอิสิตะมฤคทายวัน
อ้าวแล้วพญามารที่เขายกทัพมาพญามารชื่ออะไร
สวัสดีมาร
ขี่ช้างอะไรมา
คีริเมศ
ยกมาทำอะไรอ่ะ
มุ่งมาจะมาทำร้าย
ทำร้ายใครครับ
นักบวชสิทธัตถะ
อ๋ออ้าวแล้วก่อนที่นักบวชสิทธัตถะจะออกบวชเขาไปเจอกับอะไรทั้งสี่อ่ะ
ฮะ
เขาไปเจออะไรทั้งสี่
เขาไปเจอ
เขาออกไปกับนายชนะเสด็จออกประพาสอ่ะ แอบหนีออกไปนอกวังอ่ะเขาไปเจออะไร
เกิดแก่เจ็บตาย
เขาเรียกอะไรอะไรสี่
มันคือ คนแก่
เขาเรียกว่าเทวทูตสี่ มีใครบ้างครับ
มีคนผู้สี่
มีใครบ้าง
เกิดแก่เจ็บตาย
เขาถามนายชนะว่าอะไรอ่ะ
ชนะพูดเบาๆหน่อยสิ
ว่า อะไรครับ ว่าอะไร
ว่า
แล้วใครเอาข้าวใส่ถาดทองคำมาถวายพระพุทธเจ้าที่ใต้โคนต้นไทร พระนางอะไรจำได้ไหม
นาง
พระนางอะไรเอ่ย พระนางอะไรครับ สุอะไร
นาสู
สุอะไรครับ ชาดา
นาสุชาดา
เขานำข้าวอะไรมาถวาย
อามาตุปัสสะ
ใส่อะไรมาล่ะ
ใส่ถาดทองคำ
อ้าวหลังจากที่พระพุทธเจ้าเขาฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำยังไงเสี่ยงทายยังไง
อาจจะตาโยน
โยนเลยเหรอโยนไปไหนอ่ะ
เพื่อจะ อธิษฐานไว้
อธิษฐานว่า
หาก ตัวเองจะเป็นเนื้อคู่
เป็นอะไรนะ
หากตัวเองจะเป็น นักสินค้า
อะไรไงต่อ
ขอให้ถาดทองคำนะ จงลอยทาง กระแสน้ำมากับหา พระพุทธเจ้าเอง
แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นพอเสี่ยงทายลงไปปุ๊บถาดทองคำนั้นไปทางไหน ลอยไปไหน
ลอยไปทางซ้าย
ลอยไปทางซ้ายแล้วยังไงต่อ
จมลง
จมลงที่ไหนอ่ะ
สู่เมืองบาดาล
เมืองของใคร
พญากาลนาคราช
โอ้แล้วตอนที่ฝนตกพรำๆนั้นพญานาคชื่ออะไรที่ขึ้นมาหาพระพุทธเจ้า
มัจจุริน
เขาขึ้นมาทำยังไง ขึ้นมาทำยังไงครับ
แผ่พังพาน
แผ่พังพานทำอะไรอ่ะ
ไม่ให้ พระพุทธเจ้านั้นหนาวฝน
ไม่ให้หนาวฝนเลยเหรอ อ๋อ แล้วพ่อค้าสองคนชื่ออะไรที่มาถวายข้าวให้กับพระพุทธเจ้า
ตับปุสะและมังลิกะ
นำอะไรมาถวาย
ข้าวตูข้าวตากบัวมาถวาย
อ๋อแล้วใครที่นำหญ้าคา8 กำมาถวายพระพุทธเจ้า พราหมณ์อะไรครับ
อาโชติยะ
โอ้นำหญ้าคามาถวายกี่กรรม
8 กรัม
และพระพุทธเจ้าเขาเอาหญ้าคา8 กรรมไปทำอะไร
ปูราช เป็นบัลลังก์
พูดละ โอเค
เฮ้ย
สวัสดีครับ Goodbye.
สวัสดีครับ Goodbye.